ฝรั่งฝรั่งลูก ห้าหมื่นถูกใจ โอ้โหรถตู้เปิดใจ นะฮะเพราะฉะนั้น ฝรั่งดูพื้นที่นี้ฝรั่งดูพื้นที่นี้นะแต่เตรียมตัวนะ คันนั้นมีกี่เบอร์ไปดูดิคันนั้นมี สองนะ ทั้งคู่นะ ถึงเส้นชัยย้อนกลับมาในแท็กเลย ย้อนกลับมาในแท็กนะ ไม่ต้องทิ้งไฟ อี พี เลยรถ เรียบ ว่าแล้วพอแล้วโอ้โหยังไม่ถึงเส้นชัยไม่ตบมือแล้วอ่ะมั่นใจอย่างนั้น ร้อยสี่สิบรถตู้วิ่งเก้าโอ้โหทางซ้าย สิบจุดหกแปด ทางขวา เก้าจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เอาละครับสับลาสลับเข้ามาแล้ว นี่ครับ รอบนี้พี่ไม่ต้องย้อนแท็กกลับมานะ ไม่ต้องย้อนกลับมานะไม่ต้องย้อนกลับมานะแข่งจบออกข้างนอกเลยนะไม่ต้องย้อนกลับมานะ อ้าวทางขวา จอดหาเกียร์อยู่พักหนึ่งก่อน โอ้ทางซ้าย เก้าจุดแปด นะไม่ต้องถามเลย ต้องหนึ่งแน่นอนนะฮะ อ่ะหมดแล้วนะ